สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้การหาแรงลัพธ์นะคะ โดยมีทฤษฎีที่จะนำมาใช้ในการหาแรงลัพธ์ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน การหาแรงลัพธ์วิธีแรกนะคะก็คือ ทฤษฎีหางต่อหัว แบบที่2นะคะใช้ในกรณีที่แรงสองแรงนี้ตั้งฉากกันนะคะเราจะใช้ทฤษฎีพิทาโกรัสนะคะ ที่3ก็คือเมื่อแรงสองแรงเนี่ยไม่ตั้งฉากกันจะใช้การสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ วิธีที่4ก็คือวิธีการแยกแรงองค์ประกอบค่ะ เรามาดูวิธีแรกก่อนนะคะหลักการการหาแรงลัพธ์โดยใช้ทฤษฎีหางต่อหัวก็คือให้นำหางของตัวที่2นะคะมาต่อหัวของเวกเตอร์แรงตัวที่1ขั้นตอนแรกก็คือวาด F1 ก่อนนะคะ แล้วก็นำหางของ F2 มาต่อที่หัว F1 ผลลัพธ์นะคะแรงลัพธ์ก็ลากจากหางถึงหัว ของ F2 นั่นเอง สัญลักษณ์ของแรงลัพธ์นะคะเราใช้ซิกมา F ค่ะ ต่อไป เราสามารถหาแรงลัพธ์ของ F1 ลบ F2 หลักการก็คือนักเรียนจะต้องกลับทิศของ F2 นะคะให้เป็นทิศตรงกันข้าม F2 เดิมเคยไปทางขวานักเรียนต้องกลับทิศไปทางซ้ายนะคะ อย่างนี้นะคะกลับหัวลูกศรไปด้านซ้ายเวกเตอร์ลัพธ์เช่นเดียวกันนะคะลากจาก F1 มาชนหัวของ F2 นั่นเองค่ะนี่คือการ หาแรงลัพธ์โดยใช้ทฤษฎีหางต่อหัว ทฤษฎีที่2นะคะการหาแรงลัพธ์โดยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานซึ่งแรง F1 กับแรง F2 เนี่ยนะคะหลักการก็คือนักเรียนจะต้องนำ F1 นะคะ วาดก่อนแบบนี้นะคะแล้วก็นำหางของ F2 เนี่ยมาต่อ เสร็จเรียบร้อยนะคะนักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือเส้นปะแรกบนเนี่ยนะคะจะต้องมีขนาดความยาวเท่ากับ F2 และเส้นปะที่2เนี่ยก็ต้องมีขนาดและทิศทางเดียวกับ F1 เวกเตอร์แรงลัพธ์นะคะก็คือเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะคะซิกมา F ก็คือเท่ากับความยาวของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนลองทำตัวอย่างให้นักเรียนหาแรงลัพธ์โดย หลักการหางต่อหัว นักเรียนก็จะพบว่าในโจทย์เนี่ย F1 จะมีทิศไปทางขวามือมีขนาดเท่ากับ3นิวตัน F2 นะคะมีทิศเฉียงนะคะมีขนาด2นิวตัน F3 มีทิศขึ้นนะคะมีขนาด2นิวตัน ข้อแรกให้หาแรงลัพธ์ของ F1 บวก F2 บวกกับ F3 ค่ะนักเรียนค่อยๆดูนะคะลาก F1 ก่อนนะคะแล้วนำหาง F2 มาต่อ นำหาง F3 มาต่อ แรงลัพธ์นะคะ จะลากจากหาง F1 ไปยังหัวของ F3 นั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ จงหาแรงลัพธ์ของ F3 ลบ F2 บวก F3 ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยลาก F3 ก่อน แล้วก็กลับทิศของ F2 นะคะ F2 เดิมทะแยงขึ้นนะคะ หัวลูกศรทิศขึ้น แต่ลบ F2 หัวลูกศรทิศลงนะคะ ต่อไปนำหัวหางของ F3 ค่ะ มาต่อตรงหัวของลบ F2 เวกเตอร์แรงลัพธ์นะคะ ลากจากหาง F3 ไปชนหัว F3 ตัวที่ 2 นี่ก็คือการหาแรงลัพธ์โดยใช้วิธีวาดภาพหางต่อหัว ต่อไปนะคะ เป็นการหาแรงลัพธ์โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ มาจากทฤษฎีของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้นะคะ โดยด้าน A นะคะ คือด้านประกอบมุมฉาก B คือด้านประกอบมุมฉาก และ C คือด้านตรงข้ามมุมฉากแบบนี้นะคะ ซึ่งด้าน C เนี่ยสามารถหาจากสมการที่ว่า C เท่ากับ square root นะคะ A กำลังสองบวกกับ B กำลังสองเนี่ยค่ะ ในกรณีนี้นะคะ แรงสองแรงเนี่ยจะต้องมีค่าลักษณะคือตั้งฉากกันนะคะ จึงจะใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนี้ได้ ซึ่งแรงลัพธ์นะคะสามารถหาได้จาก F เท่ากับ FA ยกกำลังสองบวกกับ FB ยกกำลังสอง ในรูปนะคะเราจะพบว่า FA เนี่ยนะคะมีค่าเท่ากับ 4 นิวตัน FB มีค่าเท่ากับ 3 นิวตัน เมื่อเราจะหาค่าแรงลัพธ์นะคะของ FA กับ FB นี้นะคะ ให้ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสก็คือให้นำด้าน A ตรงนี้นะคะ มายกกำลังสองและบวกกับด้าน B เนี่ยยกกำลังสองค่ะ เมื่อยกกำลังสองเสร็จเรียบร้อยนะคะ จึงถอดรากที่2ออกมานะคะ ก็จะได้ว่า 4 ยกกำลังสองค่ะ บวกกับ 3 ยกกำลังสองก็ 16 บวกกับ 9 ถอดรากของ 16 บวก 9 ก็คือได้ 25 ก็จะได้แรงลัพธ์ก็คือ 5 นิวตันนั่นเอง